ท่านผู้ชมที่เคารพครับท้าวไซย คำเลาะทีวีวันนี้มาที่ตลาดนัดของวังสามหมอครับมาเจอ
ครับ
บะหมี่ครับซื้ออ้ายหยังครับ
ไอ
บะหมี่นายบัณฑิต
บัณฑิตครับบะหมี่บัณฑิต
อ้ายบัณฑิตเนาะเฮ็ดบะหมี่อันนี้เนาะ
ครับ จ้า
สามสิบห้าบาทเนาะ
จ้า
เอ
สามสิบห้าบาท
อ
มีน้ำราดอยู่ข้างในเรียบร้อยจ้ะ
บะหมี่ใส่ถุง อืมปรุงเองเฮ็ดเองเนาะ
สามสิบห้าบาทจ้าทำเองค่ะ
เป็นเชฟมาจากโรงแรมใดนี่
มาจากเป็นทหารมาครับ
เป็นทหารเนาะเอ
จ้า
อ ขายดีแล้วว่ะเอ้าอย่าลืมเด้อตลาดคลองถม
จ้า จ้าขนมจีบก็สามสีเหมือนกัน
บอกว่า โอ้ขนมจีบก็มี
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมดูแล้วก็อย่าลืมครับมาที่ตลาดคลองถมบอกว่าผมไม่มาท้าวไซย คำเลาะทีวีรถแรกแจกแถมบอกกินกระแกงให้พุ่นน่ะโอ้
จ้า จ้า
ใจดี อ้าวขายดีๆได้เด้อ
ขอบคุณมากครับ จ้าขอบคุณครับ
อ้าวเดี๋ยวจะหายันแมงงอนมาติดให้
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จากปลาดุกฟูก็มีค่ะ
จ้านี้จะ
ขนมไทยออมอ้วนอิ่ม ขนมไทยออมอิ่มจักแปลว่าหยังดอก เลี้ยวเบิ่งเขียวเออเฮออยู่นี่นะ พุ่นน่ะมีแต่มักเขียวๆเด้ เอ๊สองสองเท่านี่มักขายของเขียวเว้ย บ่ขายอย่างเดียวอีสานเขียว
ครับผม
บายบายละแม่สู
ครับ
เออผู้ใดมานี่เห็นนี่ซื้อโลดเด้อถ้าบ่แซ่บนี่ให้เตะเหลี่ยมเสาสามทีฟรี
มาเสียบดานเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็ ไม่หยังอันนี้นะ
อันนี้ขนมนางเล็ด
เออตะเกาบ่ได้ซื้อนางเล็ดซื้อนางสาวเล็ด
สาว
มาแต่งงานแล้วเลยซื้อนางเล็ดนั่นนะบัดผู้เฮ็ดปะคือบ่แม่นนางสาวบัดนี้
ผู้ใส่ถุงค่ะนางสาวค่ะ
โอ้ โอ้ อัน อันจีบกันกันย้อนขนมนางเล็ดนี่แหละเนาะ
กับสิว่าแม่นังสี่บอกพ่อ
โอ้ยได้ ได้ผัวย้อนขนมนางเล็ด
ได้ผัวกับสิย้อนปั้นขนมนี่แหละค่ะ